เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 1981 เลดี้ไดอาน่าแต่งงานกับชายที่ยังคงรู้จักกันในชื่อเจ้าชายชาร์ลที่อาสนวิหารเซนต์ปอลในลอนดอน ในวันนั้นเจ้าหญิงแห่งหัวใจสวมมงกุฎที่เป็นของราชวงศ์และตัดสินใจเก็บมันไว้สำหรับงานราชวงศ์ในอนาคต ซึ่งขัดต่อกฎเกณฑ์ของพิธีการ มงกุฎแห่งความขัดแย้ง เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 1981 งานแต่งงานแห่งศตวรรษจัดขึ้นในลอนดอนโดยมีเจ้าชายชาร์ลรัชทายาทแห่งราชบัลลังก์อังกฤษ ซึ่งขณะนี้เป็นพระเจ้าชาร์ลที่ 3 และเลดี้ไดอาน่าสเปนเซอร์เป็นศูนย์กลางของความสนใจ ในวันนั้นทุกอย่างได้รับการจัดเตรียมอย่างพิถีพิถันตามประเพณีของราชวงศ์ ฝูงชนที่เฝ้าดูแขกผู้มีเกียรติรถม้าสีทองชุดที่มีชายกระโปรงยาวถึง XXXL พิธีการอันทรงเกียรติ แต่รายละเอียดบางอย่างจะมารบกวนพิธีการอันเคร่งครัดที่สถาบันราชวงศ์กำหนดขึ้นในภายหลัง ตามประเพณีเจ้าหญิงแห่งหัวใจจะลงจากรถม้าและสวมมงกุฎที่เป็นของตระกูล แต่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาอัญมณีไม่เคยหลุดออกจากศีรษะของเธอเลย ถือเป็นการฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ที่ราชบัลลังก์อังกฤษกำหนดไว้ ตามธรรมเนียมหญิงสาวที่แต่งงานกับสมาชิกระดับสูงของตระกูลวินเซอร์จะต้องสวมมงกุฎที่เป็นมรดกตกทอดของครอบครัวในวันแต่งงาน แต่แล้วในงานของราชวงศ์เธอต้องยืมเครื่องประดับศีรษะเหล่านี้มาจากครอบครัวสามี กฎเกณฑ์นี้บ่งบอกถึงการเปลี่ยนจากลูกสาวเป็นภรรยา ถือเป็นการเปลี่ยนสถานะ แต่ 43 ปีที่แล้วเจ้าหญิงแห่งหัวใจตัดสินใจทำตรงกันข้าม หลังจากแต่งงาน เธอเลือกที่จะเก็บมงกุฎของตระกูลสเปนเซอร์ไว้ในงานสำคัญสำหรับตระกูลวินเซอร์ เนื่องจากเป็นมงกุฎที่เธอโปรดปราน เธอฝ่าฝืนประเพณีที่สนับสนุนให้ภรรยาใช้อัญมณีจากห้องนิรภัยของราชวงศ์ เลดี้ไดอาน่า น้ำหอมที่เธอใช้ในวันแต่งงานของเธอ ประกอบด้วยดอกไม้ 15,000 ดอก ในงานแต่งงานของเธอเลดี้ไดอาน่าทำสิ่งต่างๆอย่างมีสไตล์ในวันนั้นพระมารดาของเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแฮร์รี่ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้เข้าร่วมงานด้วยชุดอันงดงามของเธอ รวมถึงกลิ่นน้ำหอมของเธอด้วย ก่อนพิธีเจ้าหญิงแห่งหัวใจหยดน้ำหอมอันเป็นเอกลักษณ์ลงบนข้อมือของเธอ 2-3 หยด นั่นคือน้ำหอมกลิ่นดอกไม้เคลเควสเตอร์เดอฮูบิแกน น้ำหอมนี้ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่แท้จริงในวงการน้ำหอมสมัยใหม่ในช่วงเวลาที่สร้างสรรค์ สูตรลับของน้ำหอมนี้รวบรวมดอกไม้มากกว่า 15,000 ดอกและวัตถุดิบชั้นเลิศ 250 ชนิดเข้าด้วยกัน กลิ่นหอมพิเศษสำหรับราชินีแห่งยุคสมัย